สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้จอร์จโอเวอร์เฮดกับทีมงานตีลังกายิงนะครับเช่นเคยฮะวันนี้มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะฮะที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับก็คือเรื่องนี้เลยครับโควิด -19 ครับท่านผู้ชมครับส่งผลต่อวงการฟุตบอลอย่างไรบ้างนั่นเองเดี๋ยววันนี้จอร์จโอเฮดจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลนะฮะหลายรายการเลยทีเดียวนะฮะกำลังชี้เป็นชี้ตายนะฮะแล้วก็วงการฟุตบอลนะฮะกับต้องเจอปัญหาใหญ่มากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับทำให้สมาคมกีฬาและรัฐบาลครับต้องรีบออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสครับท่านผู้ชมกรณีที่น่าจะเป็นประเด็นร้อนที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ดำเนินการมาถึงนัดที่ 29 นะฮะโดยมีสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะที่นำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 25 แต้มต้องการอีกเพียงแค่ 6 คะแนนนะฮะจากโปรแกรมที่เหลือ 9 นัดจึงจะจบฤดูกาลนี้ด้วยแชมป์นะครับและก็จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 27 ปีนะฮะหลังลีกดิวิชั่น 1 เปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์ลีกครับแต่การจะเป็นแชมป์สักครั้งนะฮะมันยากมันลำบากซะจริงๆนะฮะสำหรับสาวกเดอะครอปนะฮะหลังมีการเลื่อนการแข่งขันออกไป ทำให้สำนักข่าวกีฬาหลายสำนักคาดถึงความเป็นไปได้ที่พรีเมียร์ลีกจะตัดสินใจให้ฤดูกาลนี้เป็นโมฆะครับท่านผู้ชมหรือการจบการแข่งขันเนื่องจากข่าวว่าทางสโมสรฟุตบอลอังกฤษเพิ่งจะประกาศยุติการแข่งขันฟุตบอลนอกลีกนะครับและให้การแข่งขันนั้นเป็นโมฆะนะฮะแน่นอนนะฮะว่ามีอีกหลายทีมนะฮะพร้อมที่จะให้การแข่งขันครั้งนี้นะฮะเป็นโมฆะโดยเฉพาะสโมสรที่กำลังหนีการตกชั้นนั่นเองนะฮะเนื่องจากถ้าหากการแข่งขันเป็นโมฆะนะครับจะไม่มีสโมสรใดได้เป็นแชมป์และตกชั้นนั่นเองฮะแต่จากสถานการณ์โควิด -19 นะฮะในอังกฤษไม่สู้ดีนักทำให้ในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลงมติก็เป็นได้ ในขณะที่ลีกอื่นในยุโรปนะฮะก็มีโอกาสที่จะพิจารณาถึงมติของฝ่ายจัดการแข่งขันไม่แตกต่างจากพรีเมียร์ลีกนะครับเนื่องจากทุกทีมนะฮะยังมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับรวมไปถึงโอกาสในการคว้าแชมป์และการหนีตกชั้นนะฮะทำให้การพิจารณาของมติฝ่ายจัดการแข่งขันจึงสำคัญต่อสโมสรฟุตบอลในตอนนี้ครับโดยเฉพาะลีกที่มีคู่ปรับที่กำลังเบียดและก็แย่งกันเป็นแชมป์ลีกนะฮะทั้งบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดนะครับในลาลิกาสเปนยูเวนตุสลาซิโอในเกาโชซีเรียอาครับ และบาเยิร์นมิวนิกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยิ่งมีผลต่อการพิจารณาเป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตามครับลีกใหญ่ในยุโรปส่วนใหญ่ยังคงมีมติเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนนะฮะเพื่อประเมินสถานการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นในอนาคตต่อวงการฟุตบอลนั่นเองครับ ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 เอาละครับสุดท้ายนี้นะฮะจอร์จโอเฮดกับทีมงานตีลังกายิงนะฮะก็ขอจบการอภิปรายเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์เหมือนเดิมฮะใครไม่ชอบก็กดแชร์ให้เขาหน่อยเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ